โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
นั่งไว้
กระเป๋าอะไร
เวลาจน กระเป๋าสี่แปดสี่ห้า
อันนี้พี่เอาอะไรอ่ะ
เอ่อไวเบห้าอัน
มันมีสองนานเดียวอ่ะ
เอา
ต้องตีอ่ะ แล้วมันตีตู้นี้ไม่ได้ด้วยต้องไปตีตู้ดอก หรือว่าค่อยเดา
ไม่แล้วพี่ตี
ก็ได้
แล้วพี่ตีไวเบไม่ได้เหรอ
มันตีได้แต่ต้องตีตู้เต่าไง
ไม่แล้วตู้ประชาชนมันตีไม่ได้เหรอ
เออตู้ประชาชนตีได้แต่ต้องหอบของไปไง แต่มันว่ามีโอกาสไม่ติดด้วยอ่ะพี่
ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันตีได้แล้วอ่ะ
เอา
มันมึงเห็นตรงนี้มาใหม่
เกียวตีให้พี่หมดเลยสามอันอ่ะ
ไม่ได้ แล้ว อ้าวตีได้แล้ว โอ้ตีได้แต่พี่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า
เกียวตีให้พี่ไงเกียวตีให้พี่ไง
พี่รู้ไหมว่าแบนเท่าไหร่แสนกว่า
พี่ไม่เกียว เอาแค่ไอ้นี่ไหมพี่ก็ได้ เอาแค่เออแป๊บนึงนะ
พี่มีเพชรไหม
พี่ไม่มีเพชรพี่อะขาดเพชร
เพชรอะของขายได้เลย
พี่พี่อะมีเงินแดงโอ้ยโทษเงินแดงอะไม่ต้องให้พี่ก็ได้ เพชรพี่ขายไปหมดแล้วอะเพชรมีอยู่สิบเอง
แต่หมูตีให้แล้วกัน
นั่ง นั่งไว้
พี่พี่
ครับ หนูล็อกแล้ว
สาธุเธอไง
ทำไมมันไม่ตีหรอ
ชวนแพทเล่นเกมผีดิมิเกลอยากเล่นด่านโรงพยาบาล
เล่นดิ แต่โห
ของก็ครบ
เรายังเรายังกรีดแตกกันอยู่เลยนะ
ทานแดงๆแป๊บนึง
ไม่ไม่เธอเขาแบบไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เอามาส่งเลย
เอาคาถาเมจิมา บอกเธอชอบมีอะบีแต่ฉันก็ข้าวอีเหมือนกัน
เช้าให้ข้าว เย็นให้น้ำเหล็กไหลเอ้ย มากับแม่เธอลูกเหล็กไหลเอ้ย
เอ้ย ลูก
มากับพ่อเธอลูกสาธุ
เอ้ย ติดปะ
ติด
ฮัลโหลครับพี่รับปูนไหมครับ
ครับ ไม่ได้รับมั้ง
โอเคครับ
ขอให้ติดสามวันรวดเลย
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ไวเบเนี่ยเราไปแสนแล้วนะ
สามแสนไวเบสามแสนกับกล่องเตรียมอาวุธอีกร้อยยี่ห้ากล่อง
ไม่ติดอีกแล้ว โอ๊ยเขาขายกันได้อันละแสนสอง ได้ขายแสนหนึ่งพอ
แม่ง วิ่งเล่นกูจะตายแล้วตอนเนี้ย
พี่โจรหรือเปล่า
พี่ยืนบังให้อยู่
ต่อให้ยืมมาหนูก็โดนอยู่ดีอ่ะ
ไม่ต้องหรอก ถ้ามันติดอีมุม ถ้ามันโดนพี่ก็ติดอีมูพี่ก่อนไง แล้วเกลก็ได้มีเวลาขึ้นรถไง
โอ้
กูลงละกูไม่เชิงละ
ระวังโจรนะ
เร็วไอ้เคิร์ดเร็วจังหวะนี้แหละเดี๋ยวกูขึ้นรถตั้งไว้ให้ไป
มีแต่คนกลัวโจร
ทำไมเขานึกว่าโจรเขานึกว่าพี่แพ็คกับพี่เป็นโจรแน่เลย
มึงลงไปเลยไป
แล้วดูแต่งตัวดิ
แตก
เสียดายเพชรว่ะ
เฮ้ยโจรมา พี่โจรมาโจรมา
ไม่กูเก็บของก่อน
เกล เกล
ข้าง
เกลเกลเกล จอดด้านข้างเกล ไอเกล
ไป
เฮ้ยเธอเกลไปช่วยเกลไปช่วยดิเกล แพทแพทโจรแพทแพทโจร ที่ตัวมีเงินหรือเปล่านะ
พี่ทำไมเกลยิงแล้วมันไม่โดนวะ พี่พี่มีเอ้ยขอโทษนะไม่แหมอ่ะ เดี๋ยวบอกแล้วว่าโจรอ่ะ
แล้วแพทอ่ะ
แล้วพี่จะ
เกล แล้วแซนมันไปต่อยโจรอ่ะทำไมมันไม่ขึ้นรถ
คิดยังไงวะ เอามันไปต่อยโจรทำไมไม่หนีวะ แทนที่จะหนีดูแต่น้องเลย แม่ง แต่เมื่อกี้จะยิงมันโดนแล้วนะแต่มันไม่ล้มมันไม่รู้อะ
ได้ยินเสียงแล้ว
เราต้องไปต่อไหมพี่
เอาไงอ่ะ
หนูบอกแล้วว่าโจรค่อยตีเหอะ ใช่ไหม มันเสี่ยงอ่ะพี่เมื่อกี้หนูตีแตกไปด้วยอ่ะอันนึง
โอเค ไม่อันนี้มีกี่อันตอนเนี้ย
อันนี้มีสี่
เปลเอเปลดีเปล เอดีชุบได้ไหมชุบแซดขึ้นมา
คือคือโจรมันดุอ่ะ
มันไปแล้วมั้งมันปล้นเสร็จแล้วมั้งน่ะ นี่นี่แม่งก็ห้าวเหลือเกินแม่งเอ้ยหมัดไปต่อยโจรเหมือนพี่ตอนแรกเลยอ่ะ
อ๋อน่าจะเป็นยากันเทเซอร์ใช่เออมันอาจจะเป็นไปได้ <laughs>
คิดว่าแพทรอดปะ
ไม่ แพ้ไม่แพ้ แต่คิดยังไง คิดยังไงเอามันไปต่อย
อ้าวคำค้าง
เอาจริง
คำค้าง
หนูเมียว่าหนูยังไม่กล้าไปเล่นกับ
ไม่แทนที่มันได้ยินเสียงรถมันจะวิ่งขึ้นรถอ่ะมันวิ่งไปหาโจรอ่ะเพื่ออะไร
พี่รอดหรือเปล่า
หึ
พี่ยังรอดใช่ไหม
ไม่เป็นไร
มันเพแล้วเป็นยังไงบ้างโจรมันอยู่ไหม
อยู่
โจรอยู่เหรอแล้วพี่แซดอ่ะ
ครับได้ยินผมเห็นผมก็ได้ยินเหมือนกัน
พี่แซดเหรอ พี่ยืนตรงที่โต๊ะไว้นะ โอเคหรือเปล่า
เกินละ ข้างหลังมาแล้ว
ฮะ ให้เหรอ พี่ยังอยู่ไหม พี่
ผมว่าไม่น่าแวะ
เว้ย
เราขับออกดีกว่า
ให้หนูไปช่วยไหม
ไม่เป็นไรพี่ออกกันมาแล้ว
โอเคแล้วพี่ดูไหน
เราไปไหน
มูบูดูดูแบบแถวบนเขา พี่ดูไหน
พี่กำลังขับกลับไปทางหมู
โอเคนะ อันไปเจอดันแล้วพี่แซดอ่ะ หมอไปรับแล้วใช่ไหมเอาพี่เอาพี่แซดมาแล้วใช่ไหม
อยู่กับพี่นี่ไง ขับรถอยู่
โอเค แล้วเจอดานแลนแดงเอาดานโอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะ โจรมันไปตู้ใหม่อีกแล้ว เห็นไหมรถเมื่อกี้ มันยังใช้รถหนูอยู่เลยอ่ะ
มันก็ต้องใช้รถหนูแต่เพราะว่ารถอื่นมันนั่งสีไม่ได้ไง แม่งเอ้ย วิ่งปาน <laughs> ปานเหมือนแบบ หอบจูงกระเบนแล้วถือดาบบางระจันไป <laughs> แล้วไปสู้กับเขาอ่ะ
เอามา
มันถือตัวเองมีดาบแล้วไปฟันกับเขาอ่ะเออตัวเองมีหมัดอ่ะเพลงบางระจันขึ้นมาในหัวเลยอ่ะ
แปลว่าใจมันได้
บางระจันบางระจัน
หนูอยากได้มีดอยู่ด้วยอ่ะ
จะรั่ว
แล้วพี่ก็มีป่าฉลามพี่ก็มีอาวุธอีกคนนึงใช่ไหม
ฮะ
แต่พี่แซดก็แบบเปล่า พี่แพทก็แบบเปล่า <laughs> อ้าว
นู่นไงเจ๊สองคนไม่ใช่
นี่ไง
เจ๊สองคนข้างหลัง
อ้าว ไหนอ่ะ
นู่นน่ะยืนอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นั่นน่ะ
<laughs>
เด่นเชีย
อ้าวแล้วตื่นขึ้นมาได้ไง
เธอเขาถามเธอจริงๆนะ เธอคิดว่าตัวเองเป็นชาวบ้านบางระจันเหรอ
ทำได้ ไม่ถ้าวิ่งก็โดนบูทอยู่ดีตายก็ตาย
แบบ คิด คิดว่า คิดว่าตัวเองหอบจงกระเบนแล้วถือดาบไปฟันกับเขา
ไม่ ถ้าเราวิ่งหนีเราก็ตายเหมือนเดิมไงเขาของน้อยไงก็เลย เข้าบวกแม่งเลย
ไม่เธอได้ยินเสียงรถแทนที่เธอจะวิ่งขึ้นรถรถเธอเธอวิ่งไปต่อยกับมันทำไมอ่ะเธอวิ่งไปหามันด้วยอ่ะ
จะวิ่งไปดูไง เห็นว่าเป็นรถเกลด้วย สี่ประตูเกล แล้วเมื่อกี้มันก็ยังอยู่เลเวลเก่า
ใช่ถ้ารู้งี้ ถ้ารู้งี้แม่งไปขึ้นล็อกรถก็ดีเนาะมันได้ไม่มีรถกลับ
อืม ก็จริง
ดีหนูคือหนูไม่เห็นรถมันอ่ะ
แต่ว่าถ้าวิ่ง
ชาวบ้านบางระจัน
กับมันไงตอนแรกถ้าเห็นแบบแค่รถอะไรเงี้ยก็แต่ไอ้นี่อยู่ไปจ้าเอ๋พอดี
มันขำมาก
คิดว่า ก็เลยคิดว่าถ้าวิ่งกลับก็โดนเหมือนเดิม ก็โดนบูทหลังเหมือนเดิม <laughs> อะไร ก็ต้องบวกดีรออะไรอ่ะมีมันก็อย่างน้อยก็มีแบบทางชนะไง
บวกอะไรอ่ะ ไอเกลได้ยินเสียงรถไอเกลวิ่งขึ้นรถ
คือหนูคือหนูมีอาวุธ
ถึงแม้แบบ
ครั้ง
หนูยังไม่
จะหนึ่ง
แรก
กล้าลงไปบัวเลย
เปอร์เซ็นต์
แล้วพี่โดนปล้นอะไรบ้างน่ะ
ตอนปล้นข้าวเฉยๆแล้วก็โทรศัพท์
มีใครมีมีมชาวบ้านบางระจันแล้วแปะหน้าแสนลงไปนะ
แม่ป้าจะฆ่า
แล้วใครชุบพี่อ่ะ
ตาเป่า
ไอ้แพทชุบ
เป่า หนึ่งสี่หกหก
อ๋อ
เป่าอะไรนะ หนึ่งสี่